เรื่องการเลือกสว
ครับ
smooth ไหม
ไม่ smooth เลย
ไม่ smooth นะ
นะฮะ
และทำทีทำท่านะครับตอนนี้เป็นประเด็นด้วย
ครับ
รวมทั้งอาจจะมีคนไปยื่นให้ล้มการเลือก
ครับ
นะครับซึ่งมีแน่ๆ
ครับ
ผมเชื่อว่ามีแน่ๆและอาจจะมีอุบัติเหตุแห่งการเลือกนั่นแหละที่จะเป็นเหตุใหม่ในการบอกว่าให้การเลือกเป็นโมฆะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับต้องบอกงั้นนะครับและวิกฤตมาแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศาลปกครองสูงสุด
ครับ
สั่งให้แก้ระเบียบ
ศาลครับ ครับเป็นเป็นศาลปกครองกลางเป็นศาลปกครองกลางนะครับครับ
ถอนระเบียบเลยศาลปกครองกลางสั่งให้ถอนระเบียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับอ่าระเบียบแนะนำตัวผู้สมัครสวครับ
ครับ ซึ่งเขาบอกเออมีคนไปร้องว่าอันนี้ละเมิดสิทธิ์
อ่า ใช่ครับ
ละเมิดสิทธิ์มากไป
อืม
นะครับ
คือคือคือระเบียบเนี่ยมันมีหลายหลายฉบับ
ครับ
เขาไม่ได้เพิกถอนทั้งทั้งระเบียบนะครับเป็นบางข้อบางข้อบางข้อที่เกี่ยวกับเรื่องการแนะนำตัวเพราะมองว่าละเมิดสิทธิชัดเจน
อ๋อเพิ่ม บางข้อ อ่ะมีข้อเจ็ด ข้อเจ็ดเรื่องอะไรการใช้เอกสารแนะนำตัว
ครับ เรื่องเอกสารแนะนำตัวที่บอกว่าต้องใช้กระดาษไม่เกิน เอ สี่ ระบุข้อความที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวรูปถ่ายประวัติการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับไม่เกินสองหน้า
อ่ะ อืม อืม
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เกินไป
เกินไป
นะครับเพราะว่าแล้วก็ห้ามใช้โซเชียลมีเดียด้วยนะฮะทีแรกนะครับอ่าอันนี้บอกว่าไม่ได้
อ่า อ่า ตอน โซเชียลมีเดียปรับไปแล้วนี่นะ
ครับปรับไปแล้วครับ
นะ
นะฮะแล้วก็
ข้อและข้อข้อแปดอีกนะ
นะฮะ
ที่ให้ถอน
อ่าสามารถแนะนำตัวโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเองโดยใช้ให้ใช้ข้อความเฉพาะตามเอกสารแนะนำตัวเมื่อกี้
อ่าอ่า
นะฮะเขาก็บอกว่าอันนี้มันละเมิดสิทธิ์หรือเปล่ามันไปจำกัดสิทธิ์อ่าครับ
ซึ่ง มันหยุมหยิมแล้วนะเออนะ แล้วก็อีกข้อข้อสิบเอ็ดเรื่องอะไรนะ
ครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ห้ามเรื่องของการห้ามผู้สมัครผู้ช่วยเหลือผู้สมัครแนะนำตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ประกอบวิชาชีพทางสื่อนะครับวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เนี่ยใช้สื่อนั้นไม่ได้
อืม โอ้
นะครับ
เอาใช้สื่อนั้นไปใช้สื่ออื่นแทนได้ไหม
<laughs> นะก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ความเท่าเทียม
อ่า อ่า ใช่
นะครับ
แล้วก็ หลังจากคำวินิจฉัยของ ศาลปกครองกลางนะฮะ
ครับ
ท่านเลขากกตนะครับคุณแสวงบุญนีบอกว่าไงครับ
ครับบอกว่าในชั้นสำนักงานเนี่ยอะไรที่ศาลตัดสินแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พร้อมดำเนินการไปตามนั้นฮะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องการให้สิทธิประชาชนมากขึ้นสำนักงานก็จะคำนึงถึงตรงนี้เป็นหลักและจะเสนอกับกกตซึ่งท่านแสวงเนี่ยก็มาพูดอีกครั้งหนึ่งวันเมื่อวันเสาร์
ครับ
ก็บอกว่าวันจันทร์จะประชุมเลย
อ่า
นะครับ
ท่านบอกว่าไม่กระทบนะเมื่อศาลพิพากษาว่าควรให้สิทธิ์ประชาชนมากกว่านี้ก็ต้องรับฟังไปฟังเสียงคุณแสวงบุญมีครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ถ้าศาลถ้าผมยังไม่ทราบเห็นคำพิพากษานะครับถ้าศาลให้เพิกถอนก็เขาทางผู้สมัครก็สามารถทำได้เลยครับ
ไม่กระทบต่อกระบวนการในการเลือกใช่ไหมคะสามารถดำเนินได้
ไม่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 กระทบครับเพราะว่าท่านไม่ได้ยกเลิกระเบียบทั้งระเบียบเป็นข้อ
ค่ะจากคำพิพากษาของศาลที่ออกมามันสะท้อนว่าการออกระเบียบของกกตทำเกินหน้าที่เกินกว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ของประชาชนของผู้สมัครอะไรอย่างนี้ไหมคะท่าน
จริงๆอย่างผมได้ชี้แจงไปหลายครั้งว่าระเบียบแบบนี้หรือระเบียบนี้หรือระเบียบสสเนี่ยก็ใช้ในลักษณะนี้มาตลอดเพียงแต่ว่าเมื่อมีศาลมาพิพากษาว่าเรา เราควรจะให้สิทธิประชาชนมากกว่านี้สำนักงานก็ต้องรับฟังครับ
พอเห็นคำพิพากษาออกมาแบบนี้แล้วกังวลว่าจะมีคนไปร้องเพิ่มไหมครับท่านเลขา
เขาผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เป็นสิทธิ์ของเป็นสิทธิ์ของผม
ครับ
คือท่านบอกไม่กระทบผมว่ากระทบนะ
กระทบ
กระทบนะคือมีหลายคนเนี่ย คุยกับผมนะอยากลงสว
ครับ
อยากจะนู่นอยากจะนี่นะครับปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
เขาบอกระเบียบยุ่มยิ้มเกิน
เห็นระเบียบแบบนี้ไม่ลงดีกว่าอย่างนี้ถือว่าไปจำกัดสิทธิ์เขานะ
ไม่ลงดีกว่า กระทบ
ครับ
ก็มันตัดสิทธิ์เขาอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยกระทบทำให้คนเนี่ยเห็นไหมไปลงสวน้อย
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
สี่หมื่นแปดพันตอนแรกกกตเป็นคนคาดการเองนะว่าเป็นแสน
ครับ
นะครับพูดถึงสามแสนเลย
ใช่ครับ
นะครับนี่หายไปเหลือ สี่หมื่นแปดพันหายไปหกเท่า
ครับ ครับ
นะครับต้องบอกนะครับแต่ว่าจะมีการชี้ปมลักษณะต้องห้ามของสสสวอีกแล้วฮะ
ครับยังไม่จบแค่นี้ครับ
อ่า
นะฮะศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาครับ
อืม
ปรึกษาหารือและลงมติเนี่ยเป็นคำร้องที่ศาลจังหวัดนครนายกครับส่งคำโต้แย้งของจำเลยคดีอาญาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านะฮะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาถึงสวเนี่ยนะครับที่บัญญัติให้ผู้สมัครรับเลือกเป็นสวต้องไม่เคยเป็น
ครับ อืม อืม
นะฮะสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยและเว้นแต่พ้นมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
โอ้
อ่าอันนี้ก็มีการไปร้อง
โอ้ยถ้าถ้าเกิดขัดอ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดขัดอ่ะ
อ่าเนี่ยยุ่งเลยก็คืออาจจะต้องเปิดรับสมัครใหม่หรือเปล่า
ถ้าเกิดขัดนี่แปลว่าเพราะเออนะ
ฮะ
เพราะว่าการนั้นมันกลายว่าไอ้ข้อห้ามนี้ทำให้เขาไม่ได้สมัครใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พอไม่สมัครปั๊บเนี่ยสมมุตินะ
อืม ครับ
ว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเอาชี้แล้วว่าขัด
ครับ
เดินหน้าไม่ได้นะ
ครับอืม
เดินหน้าไม่ได้นะ
อืม
นะครับ
นี่นะครับ
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกคำร้องหนึ่งอันนี้เป็นคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะครับที่เป็นมือไปยื่นล้มล้างการปกครองนะครับ
ครับ อ่า นะ
ว่าก็ไปยื่นของสวด้วยให้เพิกถอนกติกาการเลือกทั้งหมดเลย
อ้าว
นะ
เหรอถ้าเลอะถ้าเพิกถอนกติกาการเลือกทั้งหมดนี่คือล้มเลยนะ
ครับ ล้มเลย
ครับ
นะครับนะฮะก็ไปขอให้เพิกถอนระเบียบกกตนะครับขอถอนระเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นด้วยนะครับอันนี้
อืม อืม
ยกเลยทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ
แล้วคุณธีรยุทธ์บอกว่าระเบียบของกกตขัดรัฐธรรมนูญ
ครับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดวางหลักการสำคัญว่าการเลือกกันเองของสวจะต้องมีมาตรการที่ทำให้การเลือกสวมีความสุจริตเที่ยงธรรมในทุกระดับ
ขัดตรงไหนฮะ ครับ
ป้องกันไม่ให้เกิดการหัวประชาชนต้องมีส่วนร่วมแต่พอทำจริงนะครับมีโอกาสหัวสูงนะครับจะทำให้เกิดการแทรกแซงครอบงำ
อืม อ่า อ่า อืม
จากบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์เลือกได้ทำให้เกิดความได้ได้เปรียบไม่เป็นธรรมครับอันนี้ก็เลยยื่นล้มเลย
ครับ อืมก็ อ่าเลื่อนล้มเลยนะแล้วก็บอกว่ามีการรับจ้างการสมัครเหรอ
นะครับ ใช่ครับ ช่วงวันท้ายๆฮะถ้าเราสังเกตดู
ครับ อ่า
หลายพื้นที่มีคนไปสมัครเยอะเป็นพิเศษ
ใช่เขาเห็นบอกว่าระดมคนไปเลยนะ
ครับ
ระดมคนไปตาสีตาสาเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะที่สงขลาใช่ไหมก็บอกว่าระดมไปสมัครนะครับซึ่งแบบว่าโอ้โห
ครับ
เยอะผิดปกติคนที่แบบไม่ได้มีอาชีพอะไรเลยไปสมัคร
ครับ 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 ครับของเราเนี่ยมีการส่งคนไปสังเกตการณ์นะครับเขามาเล่าเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเขาบอกว่ามันมีพิรุธ
ครับ อ่ายังไงครับ
อย่างเช่นวันวันท้ายๆเนี่ยคนไปเยอะแต่หลบกล้องสื่อไม่ยอมให้ถ่ายหน้า
อืม อืม อ่า อ๋อ
นะ <laughs> ครับมีการหลบกล้องแล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยอ่านใบสมัครเขียนยังไม่ถูก
เขียนยังไม่ถูก
ครับทั้งทั้งที่คุณจะเตรียมตัวมานะฮะ
โอ้ ให้เจ้าหน้าที่เขียนให้
ใช่ครับ
แปลว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
ดรแดน
ครับ
นะครับ บอกว่ามันมีการหัว
ใช่ครับมองว่ามีการหัวแน่นอน
ถ้าหัว มองว่ามองว่าถ้ายังไงถ้ามีไอ้กกตไอ้การเลือกตั้งสวอย่างเงี้ยมีการหัวแน่นอนไปฟังเสียงดรแดนหน่อยนะครับ
ครับ
คือการหัวนี่หัวตลอดทางอยู่แล้วนะ หัวตลอดทางจนถึงสุดท้าย และทุกวันที่สามวันสามช็อตที่จะเลือกนะก็หัวไปเรื่อยๆมันต้องมีระบบการสื่อสารติดต่อส่งสัญญาณ การหัวจะหัวตลอดทางถึงนาทีสุดท้ายซึ่งมันจะต้องมีวิธีวิลิศมาหราในการหัวกันซึ่งจะต้องคิดให้ดีๆ เกิดแน่นอนฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย คนหัวจะได้เยอะ <laughs> นะผมก็คิดว่า เราผมถึงพยายามจะบอกกับกกตด้วยความหวังดีว่า กกตไม่ต้องมาขอบคุณพวกผมที่ช่วยรณรงค์หรอกไม่ต้องมาประกาศนียบัตรหรือโล่มาให้หรอกพวกผมทำช่วยอยู่แล้วแต่กกตเนี่ยต้องไปโฟกัสให้ถูกถูกจุดว่าจุดหัวอยู่ตรงไหนที่แท้จริงผมว่ากกตเนี่ยจะเกิดทบทวนบทเรียนหลังจากเลือกตั้งจบ
ครับ
น่าสนใจ
ครับ
การหัวจะเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ
และก็เห็นภาพการระดมคนนะเพราะฉะนั้นระดมคนขนาดระดมคนแล้วเนี่ยคนสมัครเนี่ยครับยอดรวมห้าวันเนี่ย
ครับ ครับ
น้อยมาก
อืม
สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
แปดพัน
คนนะเขาบอกว่าน่าสงสัยที่สุดวันท้ายๆอย่างที่พี่ก๊อฟว่าคือวันที่
ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่เพราะก่อนนั้นหลักพันนี่กระโดดมาเป็นหลักหมื่น
อืม ใช่ครับ ครับ
นะมีการระดมคนหัวไหม
อืม
แต่ถ้ามีการระดมแบบนี้เนี่ย สี่หมื่นแปดพัน เนี่ย
ครับ
ง่ายมากในการล็อกนะ
ง่ายมากในการใช่ในการล็อกใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นแสนเนี่ยยาก
ใช่ครับ
นะครับยากเพราะมีการเลือกสามนั้นและสิ่งที่มีนักกฎหมายข้อสังตั้งข้อสังเกตการอนุญาตให้เลือกไขว้ไม่เลือกตัวเองก็ได้นี่นะ
ครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
คือการที่จะล็อกคะแนนกันมาแต่ต้นนะครับ
ครับแล้วมันมีถ้าถ้ารู้ข้อมูลภายในว่าอำเภอไหนส่งน้อยนะครับ
ครับ ใช่
บางทีบางบางกลุ่มอาชีพเนี่ยไปคนเดียว
ไปคนเดียว
คือเข้าระดับ
เข้าแน่นอน
จังหวัดเลยนะครับอืม
นะเข้าเลยเข้าเลยนะครับ
ครับ
ไปดูนะจากการสมัครห้าวันเนี่ย
ครับ
จังหวัดที่สมัครสูงสุดไม่ใช่กรุงเทพนะ
ก <laughs> ลายเป็นศรีสะเกษครับไม่น่าเชื่อนะครับ
ศรีสะเกษนี่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่
เจ็ดร้อยหกสิบสี่คน
คนกรุงเทพอันดับสองนะ
ครับ ลง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าฮะน้อยกว่าตั้งหลายร้อย
เชียงใหม่เชียงใหม่ที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไปสมัครเนี่ย
ครับ สองพัน
สองพันคน
คนฮะบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก
เอาบุรีรัมย์
คน
อ่า
นครศรีธรรมราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ครับ
คนนี่คือห้าอันดับสูงสุด
อ่า
นะครับ
มีมีคนดังหลายคนนะคุณสมชายคนหนึ่งนะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
แล้วใครอีกนะเอ่อมีคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งอ่าก็คุณเกียรติชายไมตรีวงศ์
อืม ครับ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะ
ครับอ๋อไปลงด้วย
ไปลงด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ครับ ครับอืม
นะเห็นผมบอกว่าสาขานั้นเขาลงเจ็ดคน
ครับ
รวมคุณเกียรติชายนะ
<laughs> แล้วก็พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ฮะอดีตผู้ช่วยผบทบอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ไปลงที่สุราษฎร์นะคนดังๆเยอะครับ
อ่า ครับ อืม ครับคนดังคนดังหลายคน
แล้วก็ คุณสันทนะด้วยนะฮะสันทนะประยูรรัตน์สมัครด้วย
นะ เออไปสมัครในกรุงเทพ
ครับ
นะครับ อ่า
วงการสื่อก็เยอะนะครับอืม
นะครับ อ่าวงการสื่อก็มีนะครับอ่าคนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกนะรู้กันเองคนที่สนใจคนไทยไม่รู้ว่า
ใช่ครับ ครับ
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหรอ
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทราบว่ากำลังจะมีการเลือกสวชุดใหม่
อ่า
คนไม่ทราบเลยเนี่ยถึง ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อ่า
โอ้เยอะมาก
เจ็ดสิบหกนี่ทราบ
ครับ
นะครับอ่า
แต่ทราบเนี่ยปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้วิธีการเลือกครับ
อ่ากี่เปอร์เซ็นต์
คือไม่รู้วิธีการเลือกเนี่ยเกินครึ่ง
เกินครึ่ง
นะครับแล้วก็เราแล้วเขาก็ไปสำรวจย่อยลงมานะครับว่าอ่ายี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ทราบว่าเป็นการเลือกกันเองของของผู้สมัครที่เหลือเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดนะฮะเข้าใจว่าการคัดสรรสวจากกลุ่มอาชีพเข้าใจว่าเป็นการเลือกสวโดยตรงของประชาชนก็มี
อ่า อ่าอันเนี้ย
นะครับ
อันเนี้ยที่ผมบอกว่ากกตสอบตกนะ
ครับ
คือคนทราบเจ็ดสิบหกพอผ่าน
ครับ
นะแต่คนไม่ทราบวิธีการเนี่ยนะ
ครับอืม
อันนี้ถือว่ากกตสอบตกต้องทบทวนตัวเองนะ
ครับ อืม
ว่าประชาสัมพันธ์น้อยไปการทำเวิร์กช็อปน้อยไป
ครับ
ที่ทำให้คนเห็นหรือว่าวิธีการยังไงอธิบายอธิบายอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้
อืม
มันต้องไปทำให้เขาดูหรือยังไงบางคนเนี่ยต้องแบบไปสร้างการเลือกจำลองเลยนะ
ครับ ครับ
ว่าเป็นอย่างนี้สื่อบางคนยังไม่รู้เลย
ครับ
นะครับ
เพราะว่าการเลือกนี่กติกามันซับซ้อนจริงๆฮะ
นะ
นะฮะเข้าใจยากมาก
ไปไปดูปฏิทินการเลือกสวนะ
ครับ
อันนี้เขาประกาศมาแล้วจนนี้ขั้นตอนการปิดเนี่ยรับสมัครปิดไปแล้วนะ
ครับ
ยี่สิบสี่พฤษภา
ครับ
ยี่สิบเก้าพฤษภาประกาศผู้มีสิทธิ์ใช่ไหม
ก็จะประกาศครับ ครับบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่เป็นทางการนะครับแล้วก็วันที่เก้ามิถุนายนจะเป็นการเลือกสวระดับอำเภอทีนี้ในตรงช่องว่างตรงนั้นแหละที่มันจะมีการร้องกันหรือเปล่าเรื่องคุณสมบัติ
อ่า ครับ อ่ะ อ่ะ ถูก ใช่
การจัดลงกลุ่มอาชีพถูกต้องหรือไม่มันจะร้องกันตรงนั้น
อ่าอ่า ถ้าถ้าไทม์ไลน์ผิดเพี้ยนไปหนึ่งอันเนี่ย delay หมดเลย
ครับ ดีเลย์หมดเลยนะตั้งแต่เก้ามิถุนาสิบหกมิถุนาครับ
นะครับต้องบอกงั้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะประกาศได้วันที่หวังเนี่ยยากนะ
ยากครับ
ยากนะครับที่มาก็อย่างที่บอกมาอย่างยี่สิบกลุ่ม
ยี่สิบกลุ่มอันนี้ก็เป็นข่าวไปหมดแล้วนะครับ
นะครับไปแล้ว อำนาจ
ครับ
นะอย่างที่บอกนะครับอำนาจที่แย่งกันเนี่ยนะครับมีอำนาจเดียวที่ทำไม่ได้
คือเลือกนายก
เลือกนายกนะครับ
ครับที่เหลือทำได้หมดเลือกองค์กรอิสระติดตามการปฏิรูปประเทศ
ที่เหลือ ทำ ตามแบบเดิมนะครับที่บอกนะ
นะครับครับ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ว่า ยังที่อำนาจมากที่สุดคือเลือกองค์กรอิสระแหละเพราะองค์กรอิสระตอนนี้เข้ามาคุม
ใช่ครับ อืม
ขั้นตอนการเลือกเนี่ยก็อย่างที่บอกนะมีสามระดับ
ครับ
ระดับอำเภอจังหวัดและระดับประเทศนะครับ
ครับตอนนี้ลุ้นกันว่าจะผ่านระดับอำเภอหรือเปล่านะฮะ
อ่านะครับอ่านี่ก็ต้องบอกว่านี่คือวิกฤตอีกวิกฤตหนึ่งที่รออยู่นะเพราะนักร้องเยอะ
ครับ ครับ อืม
และคนอำนาจเก่า
ครับ
อยากให้สมูทไหม
ไม่อยากให้ smooth อยากรักษาการไปเรื่อย
อยากอ่าหมายถึงสวชุดนี้นะ
ๆครับ
อยากรักษาการไปอีกเรื่อยๆ